โอ้เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับผม กี่ชั้นนะหนึ่งสองสามสี่ สี่ชั้นครับ โอ้เจอน้ำครับ มาดูความคืบหน้า กับโคกหนองนาหัวหน้าจรวยนะพี่น้องนะ อู้ เห็นหัวหน้าจรวยบอกว่าความลึกสี่เมตรครับ นี่ก็โยนดินดินนี่เยอะมหาศาลเลยนะพี่น้องนะ โอ้ดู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  รีบถอยรีบถอย ดูครับดินน่วมครับดู ขนาดเอ่อเราไปเหยียบนี่ยังนุ่มดำนุ่มนับเลยนะพี่น้องนะ การขุดโคกหนองนาของหัวหน้าจรวยครับ น่าจะเป็นวงกลม โอ้รูปร่างเริ่มออกแล้วครับผมเริ่ม จะได้แล้ว เป็นงานชั่วโมงครับโคกหนองนาลูกนี้นะครับ ขุดไปนี่น้ำเริ่มซึมเริ่มซึม แหมนี่ก็เป็นพักหนึ่งเมตรสองเมตรสามเมตร หัวหน้าจุลยบอกประมาณสี่เมตรนะครับพักละเมตรนะ แหมเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว สุดบูมครับ ฝีมือนี่สุดยอดมากเลยนะหัวหน้าจรวย ถ้าใส่ปีกนี่โหสวยเลยเนี่ย น้ำออกแล้วครับน้ำแตก นี่ครับ มือต้องนิ่ง นี่ก็เหวี่ยงดินสองทีนะครับมากองไว้ตรงนี้แล้วก็ตักแต่ตรงนี้ไปเหวี่ยงไว้ตรงนั้นนะครับผม ถ้าดินเรือนี่เขาสั่งให้เอาออกเลยเฮียว่าอย่างนั้น ไม่รู้ว่าเป็นรูปวงกลมหรือว่าวงรีนะ นี่ครับตอนนี้ก็เหวี่ยงดินออกเหวี่ยงดินออกไว้นะครับ ดินนี่ไม่ใช่น้อยนะร้อยกว่าเที่ยวเลยมั้งเนี่ยดูทรงเนี่ย ร้อยกว่า ผ่านไปครึ่งวันครับ วันนี้ดูทรงว่าน่าจะไม่เสร็จ กับโคกหนองนาโมเดล นี่ครับการแต่งของหัวหน้าจรวย ฝีมืออยู่แล้ว หัวหน้าจรวยบอกว่าสุดบูมอ่าแคทนี่ประมาณสี่เมตรครับ ตอนนี้ก็แกล้งใครไม่ได้ครับทำงานชั่วโมงนะต้องรีบ นี่รูปร่างนี่สวยเลยครับแต่ง slope นี่ โอเคเลยหัวหน้าจุลุย ถ้ามีปีกข้างนะโอ้โหผมว่าน่าจะสวยกว่านี้ รีดมันรีดมันรีดเรียบได้เลยไง ถ้ามีปีกข้างนะ แบบเป็นฉากเนาะ มันเป็นฉากพอดี สงสัยต้องทำแล้ว ลูกพี่ ช่วงนี้เขากำลังฮิตครับโคกหนองนาครับ พักผ่อนคลาย ผ่อนคลายผ่อนคลาย กู้ติด นี่เขย่าเขย่า นี่ครับน่วมอู้ดินขาด หัวหน้าจรวยบอกทำงานนี้มีความเสี่ยงครับกลัวรถจม แต่ก็ไม่น่าจะจมหรอกเขาใบแท็กใหญ่นะครับแคท ดูดูนู่นดูมันน่วม นุ่มนับนุ่มนับไป น่ะน้ำเริ่มออกแล้วครับ เริ่มซึมครับ ถือว่าถ้าน้ำออกนี่คือว่าสมหวังครับคนขับรถแมคโคร ถือว่าสำเร็จครับ ขุดเจอน้ำ สายตาต้องเป๊ะครับมือต้องนิ่ง โยนดินไว้ ไปครับโอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับผม เอาไว้ติดตามคลิปหน้าครับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว โคกหนองนา